สวัสดีค่ะเพื่อนวันสบายค่ะนี่ก็ มาโชว์แตงโมนะคะ เมลอนก็แอบโชว์นิดนึง ไม่ค่อยประทับใจลูกเท่าไหร่ มันไม่ใหญ่ น่าจะได้โล ถึงโลไหมเนาะ <laughs> วันนี้ก็ มาโชว์เนาะแล้วก็เพียมาแล้ว แต่เพื่อนที่สุโขทัยที่ไล่เด็กเล่นเนาะบอกว่า ไม่เป็นไรเพียมาช่วงนี้คือสบายใจได้ นี่เห็นไหมมันจะเป็นน้ำแบบเหมือนน้ำหวาน คือเพี้ยมันฉี่ลงมา คือมันดูดน้ำหวาน ของต้นแตงโมเนี่ยดูใบไปแล้ว ดูดน้ำหวานของต้นแตงโมไปแล้วมันก็ฉี่ออกมาเป็นน้ำหวานแล้วมดก็กินมดคือศัตรูตัวร้ายเลยนะคะ ที่ คาบเอาเพี้ยมาเลี้ยงเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆถ้าโรงเรือนมีมดไม่ต้องดีใจ คิดว่ามดมันจะมากินเพี้ยอย่างที่เมื่อก่อนเบียร์เข้าใจนะ หลายๆคนก็เข้าใจแบบนั้น นี่เด็ดออก นี่เราเริ่มพ่อเริ่มไม่แต่งแล้ว ที่จริงมันต้องเด็ดยอด ตอนแรกว่าจะสอนทำคลิปไม่ได้สอน เพราะว่า ไม่มีเวลาแล้วก็เทโรงนี้ให้พ่อเลยอ่ะเพี้ยเริ่มมาไหมพ่อเพี้ยเข้ามาปล่อยโดยการเอาลูกผักเสียดายเอาลูกผักที่กล้ามันเกินอายุเข้ามาทดลองปลูก แล้วแกตาไม่ดี แกไม่ได้เปิดดูใบผักว่าข้างล่างเนี่ย เพี้ยมันเกาะอยู่ใต้ใบ แล้วแกก็เอาเพี้ยเข้ามาปล่อยในโรงเรือนแตงโมของเรา <laughs> ซึ่งเก็บออกแล้วดีว่าเบียร์เข้ามาเจอแล้วเบียร์เก็บออก แล้ว คือก็สแกนกันไม่หมดนั่นแหละ มันก็เลย เต็มโรงเลย <laughs> ก็ นี่จะเพื่อนๆจะพามาดู ไม่พามาดูพามาฟัง ความแน่นของเสียงแตงโม คือแตงโมตอนนี้ต้องบอกว่าอายุยังไม่ได้นะคะ เพราะว่า ตัวเดี๋ยวหาให้เพื่อนดูเนี่ยตัวหนวดอย่างเงี้ยค่ะ มันยังไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล วิธีการดูวิธีง่ายๆวิธีหนึ่งถ้าเราไม่นับวันเบียร์จะเป็นคนที่ไม่ชอบนับวันนะคะเพื่อนๆ เป็นโรคจิต คือไม่ค่อยชอบจดบันทึก ก็คือจดอยู่ให้สวพอยู่ แต่ว่าบางทีเราก็ไม่กลับไปดูบันทึกแล้วเราก็ไม่นับวันนะคะ วิธีสังเกตดูว่าเราจะทำหวานได้หรือยัง ใช้ได้หรือยัง คือดูที่เนี่ยค่ะ หนวดมัน ถ้าหนวดมันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็คือเราเริ่มโรยขี้เถ้าแล้ว แต่ช่วงนี้เราก็เริ่มบำรุงได้แล้วล่ะ เพราะว่ามันใกล้แล้ว ก็คือตัวเนี้ย ถ้ามันเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วเราให้ขี้เถ้าอีก10วันเราเก็บได้เลย อันนี้สูตรคุณหนิงเนาะ เบียร์ก็ไม่มีความรู้อะไรก็ตามดูถาม พี่ตั้มมั่งถามคุณหนิงมั่งนะก็สายอินทรีย์เหมือนกัน ก็ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงนะ เสียงแน่นมาก แน่น อันนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้ นี่แน่นมากเลยลูกนี้ นี่จะไปเป็นแม่ค้าแตงโมแล้วนะคะ แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือตูดมันจะเล็กลง เห็นไหม มันจะชืดลง แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีลาย ก็คือลายมันจะเป็นระเบียบ แล้วก็ยิ่งเล็กลงเท่าไหร่ก็คือมันเริ่มเก็บได้ แต่ว่าอันนี้แตงโมเบียร์ไม่มีลายนะคะ ก็เลย โหลูกนี้แน่นมาก ฟังเสียงเพื่อน เบียร์ว่าเบียร์จะไลฟ์สดขายแตงโมนะ มีใครอยากดูมั่ง ไม่มั่นใจเลย ไม่รู้จะพูดอะไร อันนี้พอได้ ยังไม่ค่อยแน่นมาก ลูกมันใหญ่ ถ้าลูกเล็กๆมันจะแน่น อ่ะ นี้มีลาย แต่ว่าลายไม่ชัด นี่ อ๋อ ลั่นอยู่นะ พวกนี้เอามีดลงแค่คลิกเดียวแต่วิ่งกรอบหมดเลย เพราะว่ากรอบมาก ฝั่งนู้นก็มี เห็นไหม เมลอนยังไม่ได้ เมลอนต้องเหลือง ข้ามมาฝั่งนี้ นี่ที่จริงต้องเก็บผักให้ลูกค้านะ โอ้โห ตลอด โอ้ ได้นะ เสียงได้นะ เสียงไม่เลวร้ายเลยนะ ดีดมาแต่ละลูก เสียงจะแน่นๆทุกลูกเลยค่ะเพื่อนๆ งวดนี้ โห ลูกนี้ลั่นมาก ถ้าผ่านี่ วิ่งกรูป โอ้ นี่ก็แน่น ใหญ่ด้วย แน่นด้วย ลูกนี้น่าจะเกือบ3 โลได้มั้งคะ นี่ ทีนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆ ถ้าลูกใหญ่มากๆ เบียร์ก็จะขายอยู่กิโลละ30 บาท ประมาณนี้ หรืออาจจะเป็นนาทีทองโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวดูกันอีกทีถ้าได้ไลฟ์สดขายนะ เดี๋ยวจะแจ้งใน Facebook ส่วนตัวนะคะ แล้วก็แฟนเพจในวันสบาย แต่ว่าก็ต้องแอดเพื่อนๆกันทำไม่เป็น เอ้ย ต้องไลฟ์สด2ช่องอะ ช่องแบบที่เป็นแฟนเพจเพื่อนไม่เยอะอะ <laughs> ใส่ต้องไลฟ์สดในช่องตัวเอง <laughs> ใน Facebook ตัวเอง นี่ พยายามเดินดีดให้เพื่อนฟัง ฮะ นี่มันยังไม่เหลือง มันยังไม่เริ่มเหลือง แสดงว่ามันยังใช้ไม่ได้ นี่ คือคนที่ไม่ค่อยจำวันนะคะ นับวันจำไม่ได้เลย ทำงานทุกวันจนไม่รู้อะไรต่ออะไรเป็นไปหมด ก็เลยจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ สำหรับลงแตงโมก็ไม่มีอะไรเนาะ เอาไว้ถ้าเลิกงามยามดีสะดวกจริงๆ เบียร์จะทำขึ้นมาลงหนึ่งโรงเรือน แล้วก็สอนเพื่อนๆเนาะ ทุกขั้นตอนเลย จนได้เก็บผลผลิตเลย คงมีสักคลิปค่ะเพื่อนๆ อดใจรอหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ